เมื่อกี้พี่ปอถามมาไว้นะคะ คราวนี้จะมาบอกแล้วกับ Dolce and Gabbana ในการผลิตตุ๊กตารุ่นพิเศษค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับแพนในช่วง ไฮโซ Happenings นะคะ และในช่วงนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารกันในแวดวงไฮโซและ Celebrities ทั้งในและต่างประเทศเช่นเคยค่ะ มากันที่พี่แบมจนิสตาบ้างดีกว่านะคะ ก็อย่างที่ทราบดีนะคะ เธอก็ทำธุรกิจร้านอาหารออเดรนเองนะคะ ตอนนี้นะคะจะมาเผยประสบการณ์แปลกๆจากลูกค้าให้ฟังกันค่ะ แต่คำว่าเก่งอย่างเดียวคงไม่พอนะคะ ขอมอบตำแหน่งสุดยอด Working Woman ให้กับเธอไปเลยสำหรับคุณแม่ลูกสองแบมจนิสตา ลิวเฉลิมวงศ์พี่สาวคนสวยของคุณโบชยาดานะคะ ที่นอกจากต้องทำหน้าที่คุณแม่แสนดีของลูกสาวลูกชายน้องเวนิสกับวินส์แล้วนะคะ เธอก็ยังต้องบริหารธุรกิจร้านอาหารที่ตกแต่งภายในด้วยสไตล์ย้อนยุคแบบ French Bistro ทั้ง ห้า สาขา อีกทั้งเตรียมเปิดสาขา หก ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ด้วย แน่นอนนะคะว่าตลอดระยะเวลาหลายปีที่นั่งแท่นผู้บริหารมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เธอจึงมีหลายเรื่องอยากจะแชร์ให้เราฟังกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือประสบการณ์แปลกๆของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะ
แปลกที่สุดก็น่าจะทานลุกเดินออกไปเฉยๆเลยอ่าก็ก็มีอยู่พอสมควรเหมือนกัน <laughs> ส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะก็ลุกลุกไปแล้ว แต่จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะ คนไทยจะไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เขาตั้งใจหรือไงพี่แม่
อืมอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ก็ไปแจ้งความแน่นอนก็ต้องไปแจ้งความแล้วเราก็มีกล้องวงจรปิดอยู่อะนะ จริง ๆ ก็เป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่อ่ะก็ก็ไปตามบาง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 รายก็ก็มีตามได้เหมือนกันเขาก็บอกลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วลืมอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็นะไม่ใช่
คือก็ต้องกลับมาจ่ายใช่ไหม
<laughs> ก็ก็ใช่ค่ะก็มีมีโทษด้วยอ่ะเท่ากับลักทรัพย์อย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เราก็โอเคอ่ะถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้น เยอะๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็โอเคยุติไป น่าจะเป็นธรรมชาติของ <laughs> ร้านอาหารที่เจอนะคะก็มองในแง่ดีก็แล้วกันว่าเขาอาจจะไม่ได้เจตนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลกๆอื่นมีบ้างไหมคะ
บางทีก็มี complain แปลกๆ สมมุติเรา เเขาเห็นในรูปบอกว่าดูในรูปเป็นจานขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่มาถึงก็บอกว่ามันแบบว่าดูในรูปมันเล็กกว่าอะไรเงี้ยทำไมจานมันใหญ่จังเลยอะไรแบบนี้แล้วก็กินไม่หมดอะไรเงี้ยกินไม่หมดแล้วก็ว่าเรา complain เราว่าทำไมเราเอาอาหารจานใหญ่มาเสิร์ฟอะไรแบบนี้ค่ะก็กินไม่หมดอะไรเงี้ย แล้วซึ่งเราก็เอาก็จานใหญ่ก็ดีอยู่แล้ว
งงไหมคะ
ก็ก็ก็งงนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะเราก็มีรูปให้
แต่ก็อยากได้ลูกสาว
แต่ถึงแม้จะเจอลูกค้าแปลกขนาดไหนนะคะ ปัญหาใหญ่เท่าใดเธอก็บอกว่า พร้อมจะรับมือ เพราะปัญหาเหล่านั้นจะสั่งสมเป็นประสบการณ์ให้สามารถยืนหยัดอยู่ได้อย่างมั่นคงค่ะ ค่ะก็เรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะของเจ้าของร้านอาหารนะคะ เพราะว่าจะมีหลากหลายคอมเมนต์ให้ได้ฟังกันอยู่แล้วสำหรับหลากหลายลูกค้านะคะ ก็เดี๋ยวก็คงจะมีการ improve ขึ้นเรื่อยๆนะคะกับออเดรค่ะ